Radio contact with the outside.
เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยวันนี้เราอยู่กันในเกม Soul Land Advent of the God กันอีกเช่นเคยโดยวันนี้เนี่ยมีกิจกรรมใหม่เข้ามาแล้วนั่นคือตู้สุ่มน้องเทพธิดาแห่งความมืดนะครับผมนั่นคือเทพธิดา6ปีกถ้าใครไม่รู้ก็จะเป็นลูกของปีปีตงนั่นแหละที่เป็นวิญญาณยุทธทูตสวรรค์นะถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้อีกเดี๋ยวพี่ขึ้นรูปให้ดูเพราะว่ามันอาจจะไม่เหมือนในอนิเมะเท่าไหร่มันน่าจะเหมือนมังงะมากกว่านะก็จะมี เซินเล่นเสวียซือเวียแล้วก็เสือหลงนะครับผมเป็นมือซ้ายมือขวาลูกกระจับเขาเองนะก็ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับผมแล้วก็ซือเวียเนี่ยจะเป็นตัวเก่าที่มาพร้อมตั้งแต่ปีบิตงนะก็ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันถ้าเกิดว่าใครสุ่มได้เป็นสายพิษนะครับผมตัวนี้ก็น่าจะเป็นสายพิษเหมือนกันแหละเท่าที่พี่รู้จักนะเพราะว่าในอนิเมะเนี่ยเป็นสายพิษเหมือนกันเลย2ตัวนี้ไม่รู้ว่ามาในเกมจะเป็นสายพิษหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูนะแล้วก็เทพธิดา6ปีของเรา <laughs> แอบเสียใจนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันไม่เหมือนอันนี้อนิเมะน่ารักมากเลยนะครับผม <laughs> ในตอนนี้เนี่ยพี่มีอยู่ที่9ใบตัวนี้นะครับผมแล้วก็4ใบตรงนี้อีกก็ <laughs> ขออนุญาตแลกแป๊บหนึ่งนะครับผมแลกก็จะเป็นตาเช็คอันนี้ถามว่าตาเช็คเนี่ยพี่หามาจากไหนตั้งเยอะตั้งแยะนะครับผมก็จะเป็นการตีลิงสแหมนะครับผม <laughs> ลิงบอสประจำเดือนก็จะเป็นตาหมิงหรือหมิงนั่นแหละนะครับผมที่จะมาก่อนตู้ซนเล่นเสวียนะครับผมอ่านถูกหรือเปล่าวะแม่งชื่อเรียกยากจริงๆนะครับผมทุกตัวนี่คือแบบจำได้หมดเลยยกเว้นตัวนี้ชื่ออย่างยากนะครับผมเดี๋ยวเรามาแลกกันอันนี้มีอยู่550ไม่รู้ว่าได้กี่อันนะน่าจะได้7อันปะได้7อันจริงๆด้วยก็จะแลกมาไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่อันนั้นมีอยู่3หรือ4วะก็จะเป็น11นะครับผมรวมกับตัวนี้เป็น12ก็พี่จะสามารถสุ่มให้ทุกคนดูได้แค่12ครั้งเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวพี่ขอปัดเศษออกก่อนนะก็คือต้องเป็น7ใบนะครับผมตรงนี้มีอยู่9ใบมาสุ่มมาก่อน1ครั้งเอาเลิกเอาใช้ไงมานางต้องมาแล้วตั้งแต่ตู้แรก ปึ๊บปึ๊บเป็นไงเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวขอไปตรงนี้ก่อนกิจกรรมนะครับผมที่จะมาลืมบอกนะครับผมกิจกรรมที่จะมาพร้อมน้องตัวนี้เลยนะครับผมเป็นกิจกรรมตัวนี้ซึ่งถ้าเกิดว่าเราได้น้องมาเนี่ยเราจะสามารถกดรับ เช็คอินนะครับผมทุกๆวันครบวันที่7นะครับผมก็จะได้ของตามนี้เลยอย่าลืมไปสุ่มกันด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากได้หรือไม่อยากได้ก็สุ่มไว้สักตัวนะครับผมไม่ต้องสุ่มเอาดาวก็ได้สุ่มแบบว่า เก็บตัวละครนะครับผมให้ได้แค่1ตัวก็ไป login เอาของแบบฟรีๆนะ เดี๋ยวขออนุญาตสุ่มต่อเลยปุ๊บอันนี้ก็จะเหลือ7ใบแล้ว เสียวว่ากลัวเกลือครับผมโอ้โหมาแล้วครับผม2ใบเอง สื่อถึงความดวงดีปะซือเวียนะครับผมไม่ถือว่าเกลือนะเพราะว่าซือเวียนี่ก็ถือว่าโหดเหมือนกันแต่ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับผมไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่าเดี๋ยวพี่จะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันอันนี้สุ่ม7ใบครับ จะเกลือเปล่าวะ เกลือเปล่าวะเฮ้ยเมตาใครวะ เอ้ย เอ้ยโอ้โหออกมาทำไมวะไอ้อ้วนเนี่ย โอ้โห แรกๆก็ชอบนะหลังๆเริ่มไม่ชอบแล้วนะครับผมขอไปอัพก่อน อัพแล้วก็สุ่มไปแล้วก็อัพไปนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่าก็ช่างมันเถอะนะก็สุ่มไปแล้วต่อไป เซต2นะครับผมเหลือ10กว่าใบก็เหลือเยอะอยู่ขอให้ออกขอให้ออกโอ้เฮ้ย มันล็อกปะเนี่ยโอ้ไต้มูไปหลุดเลทไต้มูไปครับนี่ไม่ใช่ตู้มึงครับออกมาทำไม นี่มันไม่ใช่ตู้มึงเฮ้ย นะครับผมจังมันต่อไปอีก โอ้ไต้มูไปออกซื้อเวียกับไต้มูไปไอ้เหี้ยมันทำไมมันเกลืออย่างเงี้ยทำไมมันออกแต่ไอ้อ้วนนั่นวะ เฮ้ยอันนี้ตู้นี้ไม่ออกเลยเหรอ โอ้โหไม่ออกเลยนะครับผมเดี๋ยวขอไปอัพก่อน เริ่มมีลางร้ายแล้วดิอยากได้นะครับผมอยากได้ ไม่รู้ว่า skill มันจะแปลกเหมือนแม่ถังซานหรือเปล่าแม่ถังซานเนี่ยจะมี skill เงียบมันก็คือเป็น skill ใหม่เลยแหละนะครับผมมีตัวเดียวที่มี skill เงียบนั่นก็คือการปิดนะครับผมไม่ให้ศัตรูเนี่ยใช้ skill ชั่วคราวนะครับผมมาแล้วนะครับผม ก็จะเสียไปประมาณสัก30 2-3 ใบนะครับผม30เยอะไปนะครับผมตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับผมแล้วก็ซื้อเวียออกด้วยเหลืออย่างเดียวนะครับผมเหลือตัวเดียวนะครับผมนั่นคือซื่อหลงนะครับผมจะไม่ออกจริงเหรอ8ใบต้องออกแล้ว ขอให้ออกหน่อย โชคดีต่อเนื่องแบ็คลิสต์มาอีกแล้วนะครับผมมาได้ตัวอะไรซื่อหลง ได้แล้วนะครับผมซื่อหลงได้แล้วนี่ครับผมเป็นสายพิษสีเขียวแบบนี้เลยสายพิษ แล้วก็ได้ทางซานมาด้วยโอ้โหหลุด rate นะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าใช้อยู่ตอนนี้ก็ดีแล้วที่หลุด rate มาเป็นถังซานตัวอื่นไม่เอานะผมไม่อยากได้ หลุด rate มาเป็นถังซานนะครับผมแล้วก็ได้สื่อหลงมาแล้วก็ได้ครบแล้วนะครับผมแต่จะสุ่มอัพดาวไม่รู้ว่าจะได้กี่ดาว อันนี้หมดเยอะอยู่นะคลิปนี้สุ่มเยอะมากเลย คลิปวันก่อนเนี่ยพี่สุ่มแค่ 2-3 ใบเองปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอ้ยซื้อเวียออกมาอีกแล้ว อยากได้ตัวนกอ่ะอยากได้มาเล่นแทนนะไม่รู้ว่าเป็นสาย damage ละสาย damage แบบไหนนะครับผมน่าจะเป็น damage เดียวแหละ อ่ะสุ่มต่อไปครับ ได้ความเมตตาอะไรวะ ออกไหมเนี่ยออกไหมออกแล้วครับผมเนี่ยชื่ออะไรวะ ซือเวียโอ้โหออกมาทำอะไรนักหนาวะเนี่ยไอเวนเนี่ย โอ้ดูมัน ออกจนดาวฟ้าแล้วโอ้โห ออกมาทำไมไม่ต้องการ ปึ๊บนะครับผมโอ้โหเสียงรถผ่าน เอ้ยไม่ออกจริงดิ โอ้อีนกนี่นี่เอ้ยไม่ออกอ่ะทุกคนนกไม่ออกอ่ะ ซื้อเล่นสเวียไม่ออกอ่ะโอ้โห คือแบบออกแค่ตัวเดียวนะครับผมอยากได้สัก3ดาวได้ไหม ออกมาให้หน่อยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้นี่ไงนะครับผมแหมพูดถึงก็มาปั๊บเลย โอ้โหกว่าจะมา <laughs> ได้แค่ดาวเดียวเองอ่ะขออีกขออีก ปึ๊บสุ่ม ไอ้นั่นก็ยังไม่ได้เลยนะครับผมไอ้อะไรวะ มาอีกแล้วมันต้องแบบนี้ดิต้องขอใช่ไหมต้องให้ขอใช่ไหมมันถึงจะมาก็ได้2ดาวแล้วตอนเนี้ย มาครับผมขอสัก3ดาวนะขอสัก3ดาวอ่ะ จะเอาไปไว้ทีมสำรอง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โหเกลือนะครับผมมาอันสุดท้ายนะครับผมและท้ายสุดแล้ว เฮ้ยนะครับผมใครว่ามาสุ่มอันนี้ นะครับผมได้ซื้อหลงมาแล้วนะผมเป็น1ดาวซื้อเวียออกมาอีกแล้ว <laughs> ไอ้อ้วนนี่ออกมาทำไมนักหนาน่าจะหมดแล้วมั้งเพราะว่าสุ่มไป นี่ไงออก2ตัวนะครับผมก็หมดแล้วหมดตูดเลยในตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า skill แต่ละตัวเป็นยังไงโดยขอข้ามซือเวียไปแล้วกันเพราะว่าซือเวียเนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะเพราะว่ามันมาตั้งแต่ปีปีตงนะครับผมอันนี้คืออะไรวะสลายทั้งหมด ฮะคืออะไรอะ อะไรวะ เอ้า อ๋อสลายนะครับผมมันอัพตันแล้ว <laughs> มันออกจนตันเลยพวกเวนนี่ <laughs> ได้เป็นเปลือกหอยแทนนะครับผมแล้วก็ไอของต่างๆเอ้ยได้เปิดสายใยเลยว่ะก็จะเป็นซีเลอร์เวียอะไรก็นี่ไม่รู้นะครับผมเปิดสายใยนะครับผมจะเพิ่มบวกทะลวงเพิ่ม critical อู้ยเพิ่มเยอะอยู่นะ อ่ะไปเลยปุ๊บ เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู skill กันนะครับผมว่า skill เนี่ยเป็นยังไงก็สำหรับใครที่สุ่มได้น้องแล้วนะครับผมพรุ่งนี้ก็มารับของได้ต่อเลยนะครับผมรับวันที่1วันที่2วันที่3พี่ลืมบอกอยู่อย่างหนึ่งนะครับผมว่ากิจกรรมตัวนี้เนี่ยมันเข้ามาตอนไหนนะครับผมมาที่โบนัส <laughs> พี่ลืมบอกเลยก็จะมาที่ตรงไหนว่า เช็คอินรายวันนะครับผมเป็นเวลานะครับผม37วันนะจริงๆมันเป็น37วันพี่ลืมไปเช็คอินวันหนึ่งนะครับผมตอนนั้นเป็นไข้ไงก็เลยไม่ได้มาเช็คอินวันหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะก็จะเป็นประมาณ37วันตัวซนเล่นเวียนะครับโอ้ ชื่อเรียกยากยิบหายเลย อ่ะเดี๋ยวขอมาดูวิญญาณนกของเรา ก็เลือดนะครับผมพื้นฐานอยู่ที่ 10,000 นะครับผมก็จะแล้วก็โจมตีอยู่ที่600ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวเรามาดู skill กัน skill จะแปลกกว่าวะ ทำ damage หลายขั้นนะครับผมทำ damage หลายขั้นเอ้ยเหมือนเสี่ยวอู่เลยเหมือนปะ เหมือนเลยนะทุกคนแล้วก็เพิ่มสร้างภูมิคุ้มกันต่อเนื่อง3วินาทีก็เหมือนเสี่ยวอู่เลยแต่ว่าเบากว่าเสี่ยวอู่นะเพราะว่าเสี่ยวอู่เนี่ยจะทำให้มึนงงแต่เซินเล่นเวียเนี่ยจะสร้างภูมิคุ้มกันก็ เขาเนี่ยถึงจะตีเบาแต่ว่าเขาก็จะถึกขึ้น เดี๋ยวพี่จะเทียบกับเสี่ยวอู่กันแล้วกันเพราะว่าเสี่ยวอู่เนี่ยทุกคนเนี่ยใช้เยอะมากนะครับผมขอเทียบหน่อยละกันนะครับผม รวมความศักดิ์สิทธิ์เทพธิดาอะไรวะเนี่ยทำ damage หลายขั้นนะครับผมบวก 200% ต่อล้าง buff นะครับผมต่อศัตรู1คนแล้วก็ล้าง buff Skill ที่2นะครับผมเป็นเทพธิดาจู่โจมนะครับทำ damage หลายขั้นก็จะบวก 200% ทำเป้าหมายนะครับผมก็คือจะทำ damage ต่อศัตรู1คนแล้วไอตัวตรงข้ามเนี่ยที่โดนทำ damage ซึ่งไม่ว่าจะเป็นตัวไหนที่มันโดน buff อยู่อย่างเช่น เป็นตัวนี้นะครับผมพี่ว่าเป็นตัวนี้ พี่ยกตัวอย่างนะครับผมเป็นตัวนี้นะครับผมที่มันอยู่ในทีมแล้วก็อีกตัวหนึ่งนั่นก็คือนิ่งหลงหลงใช่ไหมนิ่งหลงหลงจะ buff โจมตี จากนั้นเนี่ยเมื่อ skill ไอตัวอะไรวะวิญญาณนกตัวนี้ทำงานนะครับผม มันก็จะไปล้าง buff ไอตัวนี้นะครับผมที่มันได้มาตัวนี้ไม่ว่าจะได้ buff จากนิ่งหลงๆอะไรมาบ้าง buff โจมตีอะไรต่างๆ มันจะทำการล้างทันทีนะครับผมเป้าหมายเดียวกัน ภายใน10วินาทีปล่อยได้สูงสุด1ครั้งเท่านั้นนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเทพดาจู่โจม เมื่อเทียบกับเสี่ยวอู่แล้วเนี่ยโอ้โห <laughs> ไหนวะ เสี่ยวอู่จะเป็นการ buff ทีมนะครับผม skill ที่2 buff ทีมทำให้ โอกาส critical นะครับผมเพิ่มขึ้น 7% แต่ตอนนี้จะทำ damage ก็ถือว่าแรงกว่าเสี่ยวอู่นะเอ้ยไม่หรือเปล่าวะ เสี่ยวอู่มันก็แรงแหละนะครับผมเพราะว่ามัน buff ให้เพื่อนด้วยก็ถือว่าจะเป็นประมาณนี้ อันนี้ทำ damage นะครับผมทำให้ศัตรูมึนงงด้วย 0.1 วิก็ถือว่าไม่มีหรอก <laughs> อันนี้ก็จะเบากว่าเสี่ยวอู่อีกแล้วนะเนี่ย ก็จะเบากว่าเสี่ยวอู่เสี่ยวอู่ 1,000 นะครับผมส่วนตัวนี้ก็จะเป็น 800 ต่อศัตรู1คนในช่วงร่างจริงวิญญาณยุทธจะมีสร้างภูมิคุ้มกันก็ <laughs> เบากว่าเสี่ยวอู่เยอะอยู่นะครับผมก็จะเป็นตามนี้นะโดยส่วนอื่นๆเนี่ยพี่ขอจับไม่อ่านทุกคนก็รอ stop เอาก็แล้วกันนี่ก็มีปีกชำระล้างก็ stop เอานะถ้าใครอยากอ่าน skill ของน้องเนี่ยเดี๋ยวพี่เลื่อนให้ดู จะให้ดูเฉพาะ skill 1 skill 2 skill 3โดยรวมๆแล้วก็ เบากว่าเสี่ยวอู่นิดนึงนะครับผมก็ นึกว่าจะโหดกว่าเสี่ยวอู่นะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราต่อตัวต่อไปนะครับผมตัวต่อไปตัวไหนวะ ตัวนี้นะครับผมเสอหลงตัวใหม่เลยนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้ อันเสอหลงเนี่ยก็จะเป็นสายโจมตีเดี่ยวเหมือนกันนะครับผมโดยจะโจมตีประมาณ บวก 300% เท่ากับไอตัวเมื่อกี้เลยนะครับผมเท่ากับไอตัวนี้ไหนวะเซนเรนเสวียเลยนะครับผมแต่ว่ามี buff เยอะมากนะมาดูกันมีโอกาส 50% สุ่ม debuff เผาไหม้ถูกพิษหรือว่าเลือดไหลโอ้โห เป็นตัวหนึ่งที่น่าเล่นมากเลยมากๆเลยนะครับผมมันมี buff เยอะอ่ะมีให้น่าเล่นมันสุ่มนะทุกคนมันมีทุก buff เลยไม่ว่าจะเผาไหม้นะครับผมหรือว่าถูกพิษหรือว่าเลือดไหลเนี่ยตัวนี้เนี่ยสามารถทำได้หมดเลยเพียงแค่ว่ามันจะสุ่มนะครับผมสุ่มเพิ่ม debuff ก็จะเป็นประมาณนี้เลยแล้วก็ถ้ามันมีโจมตีทุกวินาทีโอ้โหคือดีมากเลยอ่ะ skill 1ดีมากดีมากกว่าไอ้เซนเรนสเวียอีก <laughs> มึงไม่ใช่เจ้าของตู้นะเว้ยทำไมมึงเกินหน้าเกินตาแบบนี้วะ <laughs> ต่อไปนะครับผมเสอหลงทำทุก20วินะครับผมเสอหลงจะเพิ่มโอกาส critical 20% นะครับผมโอ้โหเยอะมากนะครับผม 20% เลยเหรอ ถือว่าดีดีดีนะครับผมทุกช่วง20วิเสอหลงจะเพิ่มโอกาส critical ต่อเนื่อง10วินาทีอ๋อก็จะประมาณเหมือนเพิ่มนะครับผมเพิ่ม critical 20วิแล้วก็ cooldown 10วิเลยประมาณนี้นะสำหรับ skill ที่2เฮ้ยดีทุกคนดีกว่าอันนี้อีก เฮ้ยทำไมมันมาดีกว่าวะเนี่ยอันนี้นะครับผมทำ damage เท่าๆกับไอตัวนี้เลยนะครับผมเท่ากับไอเซเลนสเวียเลยแต่ว่าดีกว่านะครับผมจะมีสุ่ม buff นะครับผมโอ้โห ดีกว่านะครับผมดีกว่า สรุปใครเป็นเจ้าของตู้วะเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวข้าให้ดู skill อื่นด้วย ก็รอ stop เอานะ เดี๋ยวพี่จะเลื่อนให้ดูก็จะเป็นแบบนี้กลิ่นล่ามเผาไหม้สารพิษอะไรสักอย่างปิดชีพงูยักษ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ stop เอาเองก็แล้วกันนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับใครที่อยากจะสุ่มก็มาสุ่มได้ในวันที่ 31 นะครับผมเอ้ยไม่ดิ37 นะครับผม login เล่นประมาณสักเดือนกว่าๆก็ตัวนี้ก็จะเข้าแล้วนะ ก่อนที่จะเข้าเนี่ยก็ลิงสแหมลิงกัง <laughs> ไม่ใช่นะครับผมตามหมิงเออหมิงอะไรนี่แหละก็จะเข้าก่อนนะ ก็ทำการมาตีตัวนี้ทุกๆวัน เพราะว่ามันจะเป็นการรีตั้งแต่เวล1ทุกคนสามารถเก็บได้ทุกๆวันเลยฆ่าได้ทุกวัน แล้วก็เก็บตาเช็คนะครับผมแล้วก็เอาไว้สุ่มสำหรับวันนี้เนี่ยพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้าเนี่ยพี่ก็คงจะลงในวันเดียวกันเพราะว่ามันมีกิจกรรมเข้ามาใหม่อีกเดี๋ยวพี่จะทำการรีวิวกิจกรรมนั้นต่อนะ เดี๋ยวปิดคลิปนี้ก่อนแล้วก็ไปรีวิวกิจกรรมตัวอื่นต่อนะครับผมขอตัวลาไปก่อน goodbye ครับทุกคน
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง Yes you're on my way fuck you bitch ว่ากูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลง เพราะมึง